กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้ทลายโกดังเก็บผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยาและก็เครื่องสำอางแบรนด์ดังปลอมค่ะที่ลักลอบนำเข้ามาจากจีนมูลค่าความเสียหายกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยาและเครื่องสำอางแบรนด์ดังปลอมกว่า หกพัน ชิ้นมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทที่ถูกนำมาขายในช่องทางออนไลน์ในราคาที่ถูกกว่าราคาสินค้าจริงหลายเท่าถูกตรวจยึดได้จากโกดังย่านบรรทัดทองเขตปทุมวันโดยเจ้าของโกดังดังกล่าวนั้นเป็นชาวจีนค่ะ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.สืบพฤติกรรมของร้านค้าออนไลน์ที่จำหน่ายสินค้าปลอมเหล่านี้พร้อมกับนำข้อมูลจากเจ้าของแบรนด์ที่ร้องเรียนมาขยายผลจนนำมาสู่การบุกทลายโกดังที่เก็บสินค้าโดยผลิตภัณฑ์บางส่วนที่ตรวจยึดได้นั้นพบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เฉพาะกลุ่มสตรีมีครรภ์เป็นวิตามินและแร่ธาตุบำรุงครรภ์จนถึงคลอดบุตรค่ะซึ่งอาจมีสารอันตรายเจือปนและก็เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาในความผิดตามพรบอาหารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ฐานจำหน่ายอาหารปลอมแต่ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธแต่รับว่าสินค้าทั้งหมดนั้นถูกส่งมาจากจีนแล้วก็ถูกนำมาเก็บไว้ที่โกดังของตัวเองซึ่งตำรวจก็จะขยายผลในเรื่องนี้ต่อไปนะคะว่าเกี่ยวข้องกับทุนจีนที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทยด้วยหรือไม่ค่ะ